Elina Abbasova torun önündə Anita Bredis yaxşı oynadı, ancaq İqtisadçı hücumu davam edir və ikili blok bu dəfə İqtisadçı komandası hücumunun qarşısını alır. Anita Bredis və Anna Popovanın ikili bloku, epizodun təkrarını izləyirik.
Metcalf topu oyuna daxil etdi. İqtisadçının hücumu. Tomkomun zərbəsi dəf edilir. Telekomun hücumu izləyirik və aldadıcı cəhd. Nəticə.
จุฑารัตน์เสิร์ฟครับ จะปิดเซตได้เลยหรือเปล่า เสิร์ฟนิ่งทีเดียว แดนหลังตีลูกนี้ฉลับเน็ตนุศราดักมาได้ นุศราขึ้นเองตีทัชแล้วก็ลงด้วยครับเรียบร้อยครับ นุศรา tomkom ครับเป็นคนตีปิดเซตที่สองให้ทาง พี อี เอ ศรีสะเกษได้สำเร็จครับ เอาชนะไปอีก ยี่สิบห้าต่อสิบ ครับ
อาน่าเสิร์ฟครับ อืมยังอยู่
เล่นเองเลยครับ
ดันกันนุศราได้เอาละครับนุศราครับ ปลื้มจิตเซตครับ
เซต เอาให้นุสรา
นุศราตีครับโอ้โห
โอ้โห
ได้แล้วครับโอ้โห แม่ยิ้มเลยครับปลื้มจิตกับนุศราโอ้
<laughs>